สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ฮอร์เก้ เมนเดสครับเอเย่นต์ส่วนตัวนัดหารือผู้บริหารแอตเลติโกมาดริดที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งตั้งอยู่กรุงมาดริดเป็นระยะเวลา 45 นาทีเพื่อเร่งรัดปล่อยเจาฟิลิกกองหน้าโปรตุเกสย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัวแล้ว เอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแสดงท่าทีอย่างชัดเจนต้องการเสริมแนวขุมกำลังตลาดหน้าหนาวโดยเฉพาะแนวรุกหลังยกเลิกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดตั้งแต่ก่อนเริ่มฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ล่าสุดนะครับเรดิโบครับมีการรายงานว่า CEO ของมาดริดนะครับประชุมกันที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของฟิลิกซึ่งไม่มีความสุขที่วันตารายงานระบุว่าอดีตนักเตะเบนฟิก้ากดดันเมนเดสเพื่อแยกทางกับตราหมีโดยกำชับเอเย่นครั้งแล้วครั้งเล่าต้องการย้ายทีมมากที่สุดหรือมากแค่ไหนให้จงได้ประมาณนั้นนะครับเนื่องจากขัดแย้งกับเดียโกซิมิโอเน่ครับกุนซืออาร์เจนติน ศูนย์หน้าวัย 23 ปีรายนี้ลงเล่นตัวจริงแค่1เกมครับนั่นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังเป็นตัวเลือกอันดับรองของซิมิโอเน่และถูกตัดออกจากทีมอย่างเด็ดขาดในเกมเอาชนะเรอัลโอบิโรครับ 2-0 ในศึกโคปาโรเดในวันพุธที่ผ่านมา ด้านปีศาจแดงครับติดตามสถานการณ์ของฟิลิกมาตลอดครับและก็ยื่นข้อเสนอค่ายืม 3.5 ล้านปอนด์ครับและก็จ่ายค่าจ้างจนกระทั่งฤดูกาล 2022-23 ที่ผ่านมานั้นตราหมีต้องการค่ายืม 11 ล้านปอนด์ครับจะยินยอมให้นักเตะย้ายออกไปทีมของซิเมโอเน่ครับคว้าฟิลิกด้วยค่าตัว 114 ล้านปอนด์ครับเมื่อปี 2019 ครับได้กลายเป็นสถิตินักเตะดาวรุ่งค่าตัวแพงที่สุดของประวัติศาสตร์ลงเล่น 130 นัดยิง 34 ประตูครับ เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ